ครับ ขยันทั้งเดินขยันทั้งส่งเสียง ส่วนป๊อปปี้นอน ดูป๊อปปี้ซะก่อน นอนครับป่วย พ่อก็ป่วยคุณลูกก็ป่วย เอ้า มีเลครับมีเล เขาต้องการคือเปิดประตูห้องน้ำ รู้แล้วด้วยว่าเปิดยังไง เข้าไปทำไมอะลูก มีอะไรในห้องน้ำอะ จะออกทำไมอะลูก
น้ำ น้ำ
น้ำครับ คือนี่คนป่วยนะ ใช่ไหมคนป่วยใช่ไหม คนป่วยใช่ไหมครับ ใช่ไหม พูดสิ พูดสิ ครับผม ครับผม ครับผมยอมแพ้แล้วยอมแพ้แล้ว